การจัดการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้การดำรงชีวิตของผู้คนต้องมีการปรับตัวในการใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วในโลกยุคใหม่ ด้วยพลังของเทคโนโลยีที่เปิดโอกาสให้ใครก็ตาม สามารถผลิตสร้างผลงานของตัวเองได้ด้วยเทคโนโลยี ดังนั้นผู้เรียนในโลกของการสร้างสรรค์จึงจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับเป็นผู้สร้าง ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้มีแผนพัฒนาจังหวัดที่มีประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งด้านการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้และสภาพแวดล้อมของประชาชน ให้สามารถปรับตัว ประกอบอาชีพ และมีสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดี โดยคนทุกช่วงวัยต้องมีทักษะ ความรู้ ความสามารถ และสมรรถนะ สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ตามศักยภาพ ที่สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ตาม สิบสอง นโยบาย และ เจ็ด วาระเร่งด่วน ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดโดยเฉพาะเรื่องการขับเคลื่อนหลักสูตรฐานสมรรถนะ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เป็นนกลไกสำคัญยิ่งในการช่วยพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพ มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ มีทักษะการจัดการตนเองให้ปลอดภัย มีทักษะการแก้ปัญหาที่ดี ซึ่งผู้เรียนเป็นนักสร้างสรรค์ที่สามารถสร้างผลงานต่างๆ ดังนั้น ผู้เรียนกับการศึกษาในโลกสมัยใหม่ จึงกลายเป็นนวัตกรผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม และผู้เรียนต้องได้คุณภาพตามมาตรฐานชาติ คือเป็นผู้เรียนรู้ เป็นผู้ร่วมสร้างนวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ดังนั้น โรงเรียนบ้านโคกสามัคคี จึงมีแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาสูงสุด ดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิ่มอนงท่าข้าม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสามัคคี โรงเรียนบ้านโคกสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ของเราก็ขาดความพร้อมเกือบแทบจะทุกด้าน ผลจากการประเมินคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่านักเรียนส่วนใหญ่ของเรายังมีคุณสมบัติ คุณลักษณะไม่ครบถ้วนนะคะ ทางโรงเรียนก็จึงได้วางแผนที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดิฉันได้น้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นแนวทางในการพัฒนา เริ่มจากให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์จุดเด่น จุดแข็ง จุดด้อยโอกาสและอุปสรรคของโรงเรียน แล้วก็ได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ คือ คุณธรรมดีเทคโนโลยีเด่น เน้นคุณภาพ โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม โดยใช้หลักสี่รอ รอที่หนึ่งนะคะ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมชื่นชม ควบคู่กับกระบวนการทำงานวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ซึ่งส่งผลให้การขับเคลื่อน การพัฒนาผู้เรียนเป็นไปในทิศทางที่ดี เริ่มจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางโรงเรียนได้ร่วมกันระหว่างครูและผู้บริหารนะคะ ได้กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนในแบบโครงงาน ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานและการทำงานเป็นทีม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางโรงเรียนได้มีโอกาสร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในการพัฒนาหลักสูตรสเต็ม ครูทุกคนก็ได้มีโอกาสได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ แล้วก็นำมาจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกคน ก็ส่งผลให้นักเรียนมีนวัตกรรมและผลงานที่ใหม่ยิ่งขึ้น มาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนก็ได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยการบูรณาการระหว่างสเต็มศึกษาและวิทยาการคำนวณเข้าด้วยกัน จึงทำให้นักเรียนมีนวัตกรรมที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหา ดังผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็คือ Smart Farm นะคะ ที่ช่วยเปิดปิดไฟฟ้าในคอกวัว อีกทั้งยังสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ ครูและนักเรียนต้องการพัฒนาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ความสะอาด ความสวยงามนะคะ ทุกสิ้นปีการศึกษาทางโรงเรียนก็จะมีการ จัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ให้ครูและนักเรียนได้นำผลงานนวัตกรรมมานำเสนอ ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และก็ผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ร่วมชื่นชม ผลงานของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากขึ้น และก็สามารถสร้างนวัตกรรมที่แก้ปัญหา โดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหา และก็นำไปช่วยเหลือชุมชนได้
จากที่มีการปรับเปลี่ยนระบบการจัดการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โรงเรียนเราให้ความสำคัญในเรื่องการจัดการเรียนการสอน ทำอย่างไรให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนมากขึ้น และครูมีเทคนิคการสอนที่ดีมากขึ้น ดังนั้นครูจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของตัวเอง และ นักเรียนก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของตัวเอง ในยุคสารสนเทศนะคะ จำนวนความรู้มีเยอะแยะมากมาย และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกวัน ซึ่งเราสามารถหาความรู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องท่องจำทั้งหมดนะคะ ความคาดหวังของครูจึงไม่จำเป็นจะต้องมีเด็กที่เรียนเก่ง ท่องเก่งอย่างเดียวนะคะ จะต้องมีทักษะการเรียนรู้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ การที่เด็กขาดทักษะการเรียนรู้พวกนี้จะทำให้เขานำไปใช้ในอนาคตไม่ได้นะคะ ดังนั้นการออกแบบการเรียนรู้ของเราจึงออกแบบการเรียนรู้แบบ learning skill คือให้เด็กมีความพร้อมในการอยากเรียนรู้ มีทักษะในการใช้ชีวิต และมีทักษะในการประกอบอาชีพในอนาคต เขาสามารถนำความรู้พวกนี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ แล้วก็ใช้ชีวิตในอนาคตของเขาได้ค่ะ
นอกจากอยากให้ครูผู้สอนใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการสอนแล้วนะคะ ยังจำเป็นต้องมีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ ผ่านทักษะการคิด ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผลค่ะ ทักษะอาชีพติดตัวที่สามารถนำไปใช้ช่วยเหลือชุมชนได้ เช่น การทำโครงงานสมาร์ทฟาร์มค่ะ ซึ่งเราพบว่าในชุมชนส่วนใหญ่ของเรา มีการเลี้ยงวัวในโครงการโคบาลบุรพา และขาดแคลนคนดูแลวัว ดังนั้นพวกเราจึงได้นำความรู้จากการเขียนโค้ด มาเขียนโค้ดทำโครงงานสมาร์ทฟาร์ม โดยการใช้บอร์ดคิดไบต์ควบคุมการเปิดน้ำ ปิดน้ำ เปิดปิดประตูคอกวัว ซึ่งเราพบว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพของคนในชุมชนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็จะเน้นจัดในรูปแบบของ ซี บี แอล นะครับ ก็คือเน้นให้กระบวนการ ซี บี แอล ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นการจุดประกายให้นักเรียนเกิด เกิดไอเดียเกิดความอยากรู้อยากเห็น ในส่วนที่สองก็คือการทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม โดยที่จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เห็นสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่สามก็คือในส่วนของการให้นักเรียนได้ค้นหาความรู้ค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต การใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ ในการสืบค้นหาความรู้เพื่อประกอบในการสร้างผลงานสร้างนวัตกรรมต่อไป ขั้นตอนที่สามผ่านไปแล้วต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือกระบวนการในการทำกิจกรรม การร่วมกันทำงานกลุ่ม ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการประเมินผล เพื่อดูว่าสิ่งที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมนั้นมีมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรบ้างครับ ในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนบ้านโคกสามัคคีก็จะเน้นรูปแบบในส่วนของสเต็มแล้วก็บูรณาการกับวิทยาการคำนวณ เด็กๆจะได้เรียนรู้หลากหลาย แล้วก็เรียนรู้ผ่านกิจกรรม แล้วก็ในส่วนของการทำผลงานต่างๆ ก็จะมีการนำเสนอการแข่งขันในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในระดับของกลุ่มของเขตแล้วก็ของประเทศนะครับ เด็กๆก็จะสามารถนำความรู้ความสามารถของตัวเองไปปรับใช้ทั้งในด้านของการเรียนการสอน แล้วก็นำความรู้ความสามารถของตัวเองทักษะต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ